สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดว่าเกษียณอย่างไรให้มีความสุขนะคะ ก็มาเริ่มกันเลย ก็ปัจจุบันเรื่องการเกษียณนะคะ มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก เพราะว่ามีคนสูงอายุจำนวนมากที่มีเงินไม่พอใช้ยามเกษียณ บางก็โชคดีที่มีลูกหลานเลี้ยง แต่บางคนก็ไม่ได้มีลูกหลานให้เลี้ยง ก็เลยต้องแบบใช้เงินตามอดๆอยากๆที่มี บางคนก็ต้องนอนกายกลางถนน หรือบางคนก็ต้องอดข้าวกินแบบ เท่าที่มีอดมื้อกินมื้อ หรือบางคนก็ต้องไปขอทาน เออแล้วเราจะทำยังไงล่ะ เบี้ยคนชราหกร้อยถึงหนึ่งพันที่รัฐให้พอไหม หรือต่อให้คุณเคยเป็นพนักงานเงินเดือนมาก่อน เอ๊ะ ฉันเป็นพนักงานเงินเดือนนะ ฉันมีประกันสังคมนะ ฉันได้เดือนละประมาณ สี่พัน กว่าๆถึง เจ็ดพัน บาท แล้วมันพอไหมล่ะ ก็อันนี้ก็ตอบไม่ได้นะคะ สำหรับบางคนก็ใช้พอ สำหรับบางคนก็ใช้ไม่พอ เพราะว่าขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ บางคนทำกับข้าวกินเองที่บ้านก็อาจจะประหยัด หรือบางคนก็กินไม่พอเพราะว่ามีซื้อข้าวกินบ้าง เพราะว่าข้าวเดี๋ยวนี้ก็จานละห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแล้วล่ะค่ะ เอ๊ะ เราต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะเกษียณได้นะ สิบล้านพอไหม หรือยี่สิบล้านดี สามสิบล้าน หรือห้าสิบล้านดีไหม จริงๆต้องตอบก่อนว่าคุณคาดหวังว่าเงินเดือนปัจจุบัน แบบคุณเงินที่คุณใช้ปัจจุบันอะเท่าไหร่ แล้วถ้าเกษียณอะคุณจะใช้เงินเท่าไหร่ แล้วคุณคาดหวังว่าจะมีอายุกี่ปีเกษียณ เกษียณตอนอายุเท่าไหร่ ถ้าคุณตั้งใจจะแบบเกษียณตอนอายุหกสิบ มีอายุต่อสักแบบแปดสิบ อย่างเงี้ย คุณก็ต้องมีแบบเงินพอที่จะใช้จ่าย ยี่สิบ ปีในจำนวนที่ประมาณนั้น สมมติคุณมีอยากมีเงินใช้สักเดือนละ สองหมื่น ก็ สองหมื่น คูณ สิบสอง เดือน แล้วก็คูณไป ยี่สิบ ปี นั่นคือจำนวนคนที่คุณควรจะมี แต่ว่าอย่าลืมว่าคุณจะต้องบวกเงินเฟ้อไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยวมันก็ไม่ได้ชามละ ยี่สิบ บาทเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เดี๋ยวนี้ก็เป็นชามละ ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท และในอนาคตอาจจะเป็นชามละ หนึ่งร้อย บาทถึง สองร้อย บาทก็เป็นได้ ดังนั้นคุณก็ต้องบวกเงินเฟ้อไปด้วย เพราะว่าเงินเฟ้อสำคัญมาก ทีนี้ทำยังไงถึงจะเกษียณแบบมีเงินใช้ หลายๆคนก็จะบอกว่าลงทุนสิ ลงทุน ลงทุน แล้วลงทุนยังไงล่ะ มีช่องทางอะไรให้ลงทุนบ้าง แล้วมีอะไรให้ลงทุนบ้าง ก็บอกก่อนเลยว่าเรามีการลงทุนหลายอย่างมากให้เลือก ถ้าใครแบบรับความเสี่ยงได้น้อยหน่อย ก็ไปลงทุนแบบเงินฝาก หรือพันธบัตรรัฐบาล หรือว่าเป็นหุ้นกู้ที่แบบมีเกรด เอ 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 หน่อย หรือว่าถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้มากขึ้นมาหน่อยก็แนะนำเป็นกองทุนรวม เพราะว่าผลตอบแทนก็คือจะมากกว่าเดิม จากเดิมที่ออม ออมด้วยพันธบัตรก็จะเป็น หนึ่งถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อ กองทุนก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแบบ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็จะทำให้แบบคุณรับความเสี่ยง แบบคุณก็จะมีเงินใช้ได้มากขึ้น หรือถ้าใครแบบรับความเสี่ยงได้มากกว่านั้นอีกก็ลองซื้อเป็นหุ้นสามัญไหมล่ะ ก็หุ้นสามัญก็จะทำให้เราได้แบบ high risk high return มีผลตอบแทนที่ดี แต่ก็ต้องศึกษาหุ้นดีๆนะว่าแบบมันคือหุ้นซิ่งหรือว่าหุ้นปั่นหรือเปล่า ก็แล้วกรณีเจ็บปวดทำไงล่ะ ต้องพูดอย่างนี้เลยว่าคนแก่กับ คนสูงอายุกับ วัยชราภาพกับโรคอ่ะ ก็คือแบบเป็นแทบจะเป็นของคู่กันอยู่แล้ว ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะป่วยนะ แค่บอกว่าส่วนมาก ยิ่งอายุสูงก็ยิ่งมีโรคตามมา ซึ่งค่ารักษาพยาบาลก็แพงมาก ยิ่งเข้าเอกชนยิ่งแพงไปใหญ่ ซึ่งถ้าถามอย่างนี้เราก็ควรจะซื้อประกัน ดังนั้นเราก็ควรจะวางแผนความเสี่ยงด้วยการซื้อประกันตั้งแต่แรกเผื่อแบบคุณเป็นคนที่คุณแบบ ไม่ได้ชอบเข้ารัฐบาลอยู่แล้ว เพราะว่ารัฐบาลมันรอคิวนาน เอกชนก็จะดีกว่าเพราะเขาดูแลคุณดี ก็ควรจะมีประกันไว้ยามเจ็บปวด ก็ จบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ